สวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวขอ test ก่อนนะครับว่าเสียงมาหรือเปล่า
สวัสดีครับ เดี๋ยวขอ test ก่อนนะครับว่าเสียงมาหรือเปล่า สวัสดีครับ
โอเคครับผม น่าจะมาแล้ว
โอเคครับผม น่าจะ มาแล้ว
ครับ โอเค อ่า สวัสดีครับอ่า อาร์ ที ดี Render หรือ Render ทรี ดี นะครับ ก็วันนี้จะมา อ่า แปลกนิดนึงครับ วันนี้จะมาในรูปแบบของการไลฟ์ ไลฟ์สดนะครับ ทำกันให้ดูเลยนะครับ อ่า สำหรับช่อง YouTube นะครับผม ก็ อ่า สามารถดูย้อนหลังได้หรือใครที่อยากดูด้วยกันก็มาติดตามไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ก็ อ่า วันนี้จะมา มาทำ อ่า งานทัศนียภาพหรืองาน perspective หรืองาน render นะ จะเรียกยังไงก็ได้นะครับ อาจจะเป็นงาน interior หรือภาษาไทยก็คือภายในนะครับ จะเป็นซีนนี้เลยนะครับผม ที่เพื่อนๆเห็นนี้ อันนี้คือไฟล์ SketchUp นะครับ เป็นโมเดลที่ ผมดาวน์โหลดมานะครับผม ก็จะเอาซีนเนี้ยมาทำกันให้ดูนะครับ ใน SketchUp มันจะมีทั้งหมดอ่ะหกซีนนะครับ เดี๋ยวจะ ไล่ไปทีละซีนเลยนะครับ แล้วก็จะ render น่าจะหกรูปนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะหกรูปตามซีนของ SketchUp ไปเลยนะครับ <coughs> โอเค ผมได้ทำการโยนไฟล์เข้า Lumion เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ scene หรือฉากใน Lumion เนี่ยผมเลือกเป็นฉาก ขาวนะครับ ฉากขาวกับฉากฟ้าตัดกันนะครับ ก็เหตุผลที่ว่าทำไมเลือกอันนี้ก็เพราะว่างานภายในมัน มันไม่จำเป็นต้องเห็นวิวข้างนอก เสมอไปนะครับ ผมก็เลยเลือกอันนี้นะครับ มันจะง่ายต่อการ edit จัดการอะไรต่างๆด้วยนะครับผม แต่จะใครจะเลือกอย่างอื่นก็ได้นะครับ นะโอเคก็ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลย ขอสักครู่นะ นะ โอเค ผมจะในไฟล์ SketchUp นะครับ ก็ก่อนที่จะเราจะ โยนโมเดลเข้าไปเนี่ยก็ รบกวนทำการเช็ค face นิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ เพราะเวลาผมทำงานเนี่ย face ในโมเดลของผมส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ย้ำว่าส่วนใหญ่ จะเป็น face ขาวทั้งหมดนะครับ ที่บอกว่าส่วนใหญ่ มันจะมี face บาง face ที่มันมันจะเป็นสีฟ้าสีม่วงที่เห็นนี้นะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นพวก material ที่มีความยากอย่างเช่นพวก พวกใบไม้หรือเป็นพวกแบบ material ผ้าที่แบบมี detail เยอะอย่างเงี้ยเราก็ไปกลับด้านมันไม่ไหวก็ปล่อยไปได้นะครับ แต่ว่าไอ้พวกโมเดลหลักๆนะครับ พวกเฟอร์พวกผนงผนังกระจกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ควรที่จะเป็น face สีขาวนะ นี่ก็เป็น step แรกนะครับ แล้วก็ step ที่สองเลยก็คือการ set scene ไว้นะครับ อันนี้มันเซตมาให้แล้ว ผมก็จะไม่ไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ จะเอา scene ที่เขามีมาให้เลยนี่แหละ ไป ลุยกันนะครับ โอเค ผมจะเริ่ม scene นี้นะครับ ผมทำการลิงก์ตัว SketchUp กับ Lumion ไว้แล้วนะครับ กดที่ Start Sync นะครับ ด้านมุมซ้ายนะครับ โอเค ผมจะ กดเป็น Perspective นะครับ เพราะว่าถ้าเรากดเป็น two point เนี่ย ตัวของ Lumion มันจะไม่มีทำการลิงก์ให้เรานะครับ ผมแล้วก็จะขออนุญาตเอา SketchUp ไปไว้ อีกจอหนึ่งแล้วกัน โอเค เอาจอนี้ก็ได้นะครับ เพื่อนๆจะได้เห็น โอเค จะมาเริ่มจัดการเลยนะครับสำหรับงานภายในเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะเริ่มที่ Material ก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะไปจัดแสงซะด้วยซ้ำนะครับผม โอเค ผมจะไปเริ่ม จัด Material เลยนะโอเค Material แรกที่ผมจะ ทำการเซตก็คือ Material กระจกนะ เพราะว่า มันเป็น Material ที่ มัน เห็นแสงข้างนอกนะครับ รวมถึงให้แสงข้างนอกเข้ามา ผมเลยต้องจัดการตัวนี้มันก่อนนะครับ ผมมาที่ Indoor นะครับ แล้วก็เลือกที่ Glass นะครับ แล้วก็ผมจะใช้ Glass ตัวนี้นะครับ สีมันอาจจะไม่สวยหรืออะไรเราไปปรับมันได้นะครับ จะไปปรับสีมัน เอาเป็นสีนี้แล้วกันนะครับ ใสๆ ไอ้ค่าพวกนี้เราเอาตามโปรแกรมเลยก็ได้นะครับ ไม่ไม่ต้องไปปรับอะไรเพิ่มก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นพวกอลูมิเนียมนะครับ ก็มามาปรับที่ Standard นะครับ การที่เราปรับ Standard คือการเราปรับ Material เองนะ ลดให้มันเป็นสีดำ ลด Gloss มันลงนิดนึงสัก จุดแปด จุดเจ็ดจุดแปดก็ได้นะครับ ให้มันดำนิดนึง แล้วก็มาที่ตัวนี้นะครับ Weighting นะครับมาที่พวกอลูมิเนียมนะครับ เพิ่มให้มันนิดนึง พวกนี้มันจะเป็นอ่า ถ้าเราเพิ่มมากเนี่ย มันจะเหมือน เป็นการอ่าทำให้ ทำให้ตัว Material เนี่ย มีความเก่า มีความ มีความเรียกว่า มีความสมจริงตามระยะเวลาการใช้งานอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ Edge ตัวนี้มันจะเป็นการลบคมนะครับ ลบนิดนึงนะครับ เอาเป็นผมจะลดลงนิดนึงแล้วกัน โอเค ประมาณนี้พอนะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต อืม โอเค ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะขอปิดไลฟ์นี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็จะจะมาไลฟ์ใหม่นะครับ เพราะว่า ผมจะไปตั้งคุณภาพภาพให้มันเป็น Full เอช ดี นะครับ ถ้าเป็น Full เอช ดี เนี่ยอาจจะ ความละเอียดอาจจะน้อยเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตปิดไลฟ์แป๊บหนึ่งครับ แล้วจะมาขึ้นไลฟ์ใหม่นะครับ